พระสูตร
อันนี้คือพระสูตรมีอยู่
สี่พิมพ์
สี่พิมพ์โอเคพระสูตรมีอยู่สี่พิมพ์นะครับ
พิมพ์จิ๋วไม่ติดมาไงพิมพ์จิ๋วพิมพ์กลางพิมพ์ใหญ่
พิมพ์จิ๋วพิมพ์กลางพิมพ์ใหญ่
แล้วพิมพ์ แล้วก็พิมพ์จัมโบ้ พิมพ์จัมโบ้
อ๋อ <laughs> นี่คือจัมโบ้
จัมโบ้
นี่คือจัมโบ้นะ อันนี้คือพิมพ์พิมพ์กลาง
ใช่
นี่คือไอ้นี่พิมพ์กลางดิ
พิมพ์ใหญ่
พิมพ์ใหญ่
พิมพ์กลาง
พิมพ์กลาง
พิมพ์จิ๋วพิมพ์จิ๋วประมาณนี้ไม่ไม่ติดมา
อ๋อพิมพ์จิ๋วก็ขนาดเท่านี้นะครับแต่ไม่ได้ติดมานะเล็กๆนี่นะโอเคโอเคโอเค
ใช่ ใช่ พระสูตร พระสูตรหลวงพ่อดีไง
ดียังไง ดียังไง
อ่าเดี๋ยวบอกพิมพ์ก่อนข้างหน้าเป็นพระ พระ
อ่ะพี่เสือดูนะก็แล้วกัน
มหาจักรพรรดิปางจักรแก้ว
อืมจักรพรรดิอืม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 
แล้วมีพระแม่โพสพ อยู่ฐานล่าง
อ่า มีพระแม่โพธิ์ศพ
ใช่พระแม่ธรณี
เออเออแม่ธรณี
และด้านหลังท่านจะเป็นพระสังฆจาย
หลวงพ่อสังฆจายเออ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 
พระสังฆจาย มีหัวใจพระฉิม
หัวใจพระพระ
ลงว่านาชานิติ
เออราชาลิติหัวใจพระศิวลีพระฉิมพีเออเออ
ใช่ และมีตัวย่อว่าสชล
คืออะไรอ่ะ
สชลความหมายคือสมเด็จพระชัยราชาสุเจ้าเจ้า
อ๋อสมเด็จพระเจ้าราชากษัตริย์อยุธยา
ใช่ พิมพ์จัมโบ้
ดิ
เด่นทาง
ดินยังไง
ป้องกันคุ้มภัยได้สิบสองคน
องค์เล็กองค์ใหญ่ได้เท่ากันไหม
เท่ากันไหมเท่ากันหมด
เท่ากันหมดนะอันนี้นะครับคือหมายความว่า หนึ่งองค์คุ้มครองได้สิบสองคน
สิบสองคน
ฉะนั้นกรุณานั่งกันสิบสองคนนะ
นะให้เรียบร้อย
<laughs> สิบสองคนเลยโอเคโอเค อันทำมาจากอะไรพี่เสือ เนื้อดินมีแต่เนื้อดินอย่างเดียวใช่ไหม
อ่าเนื้อพิเศษก็มีเนื้อสีผึ้งเนื้อผงน้ำมันก็มีอย่างนี้เป็นเนื้อผงน้ำมัน
สีผึ้ง อ่า อันนี้คือผงน้ำมันนะครับนี่นะนี่ผงน้ำมันนะ
ใช่ อันนี้คือเล่มเดิมสมัยก่อนเมื่อปีหนึ่งแปดออกพระเกย
เลี่ยมเดิมปีหนึ่งแปด
พระเกย
ถ้าเกยนะ
ใช่
อ๋อเนื้อ
แต่ส่วนนี้เป็นพิมพ์ของ วัดสนมลาวปีสามห้า
พระสนมละ สนมลาวปีสามห้านี่นะนี่สนมลาว
พิมพ์จะแตกต่างกันสำหรับท่านจะเริ่มมีวัฒนาการเครื่องจักรเข้ามาจะคมกว่า
ก็สวยขึ้นหน่อยสวยคม
พิมพ์จะคมใช่
แล้วนี่ก็ไม่สมเนื้ออะไรนี่พี่เสือ อสุภะ
เนื้อผงน้ำมัน
เนื้อผงน้ำมัน
มีเกสาหลวงพ่ออันนี้มีเกสาเขาเยอะมาก
โอ้แต่ อ๋ออันนี้นะ
ต้องส่องดู
เนื้อผงน้ำมันนี่นะจะมีเกศาเยอะมากอืมโอ้โห
เลี่ยมรายละเอียดสมัยก่อนก็เล่นเลี่ยมมุก จะเป็นหน้านูน
อืม อืม
หลวงพ่อเรียกว่าพิมพ์
พิมพ์อะไรวัด
หลวงพ่อเรียกว่าพิมพ์เนี้ยเด่นทางผู้คุณป้องกัน
ป้องกันคุ้มครอง
เสน่ห์ด้วย
เสน่ห์ด้วย
หลวงพ่อเรียกว่าคุณแผนส่องกระจก
<laughs> เออ
ทางเสน่ห์ทางเมตตาด้วย
โอ้
ได้ครบเครื่องอ่ะ
รู้สึกพวกเรานี่มันจะ
ค้าขายเมตตาได้หมด
นะฮะ
แล้วทุกอย่าง
ก็คือเน้นเน้นเน้นครบเครื่องแต่ว่าคุ้มครองได้สิบสองคนต่อหนึ่งองค์
ใช่
อ๋อน่าน่าน่าสนใจเหมือนกันนะ
หลวงพ่อบอกว่าอานุภาพอ่ะ
เป็นไงครับ
ด้อยค่ากว่า เพราะสะท้อนแค่มิลเดียว
มิลเดียวด้อยค่ากว่าหลวงพ่อโสธรแค่มิลเดียวนะครับโอ้โหท่านผู้ชม
อานุภาพ
นี่ถ้าใคร ถามจริงปลอมไหม
ปลอมเยอะมาก
เยอะมากเลย
ปลอมมีทุกพิมพ์ตรงเนี้ย
ปลอมทุกพิมพ์นะจ๊ะ สังเกตง่ายที่สุดคืออะไรพี่เสืออะไรที่เป็นจุดสังเกตเบสิกเลยแท้หรือเก๊เนี่ย
เนื้อไงแบบนั้นคือเนื้อ
เนื้อ ต้องดูเนื้อให้เป็นนะ
เนื้อตั้งแห้ง
แห้งแห้งแก่งเลยนะดูนะนี่นะนี่นะ
ไอ้ที่บางหนามันไม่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 ข้อยุติเพราะว่าปั๊มนานปุ๊บทีนี้มันสารเริ่มเหลือน้อยเพราะเลยเอาแผ่นที่เป็นเหล็กออกแผ่นหนึ่ง
ไม่สำคัญ อ๋อ อืม อืม
พระเลยบางขึ้น
อ๋อมีเหล็กละมีเขาเรียกอะไรนะผงตะไบ
แล้ว
เหล็ก
มีแม้คน
ไม้มงคล นี่นะไม้มงคลนะ โอเค
แม้คนที่พ่อเอามาทำเป็นมวลสารแล้วก็พวกดินดินที่เนื้ออาถรรพ์
อืมอืมอืม ใช่
พระท่านจะไม่เผาไฟ
อ้าวทำไมอ่ะพี่
พ่อบอกว่าเกิดเผาไฟอ่ะพุทธคุณเหลือครึ่งเดียว
โอ้
เป็นพระที่อบ
ก็คือเหมือนกับว่าในในสายของหลวงพ่อเราหลวงพ่อผินะเนี่ยท่านจะไม่เผานะจะไม่เผาเอ่อจะอบเอา
อบ จะอบ จะอบ อบเบา
โอเคอันนี้คือหนึ่งองค์สิบสองคน
ใช่
ก็ใครมีพระมีอะไรก็ทำใจ
และพิมพ์นี้พิมพ์นี้พิมพ์พิเศษที่ อ่าตอนนั้นเมื่อรายการรายการหนึ่งของรายการช่องดังๆอ่ะ
ช่องดังเขาออกแล้วเขาเป็นยังไงครับพี่เสือ
ช่องดึง อ่าเขาให้คนกำในมือองค์หนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็เอาทรายกรอกตาคืบเดียวทรายไม่เข้าตา
อื
เหมือนมี
ม
ม่านบังตาไม่เข้า
เหมือนมีม่านบังตากอกทรายก็ไม่เข้านะ
ใช่
อันนี้คือเขาเรียกพระ พระสูตรพระสูตรนะครับของหลวงพ่อผินะนะครับโอเคอันนี้คือพระสูตรนะจากความรู้พี่เสือไทเกอร์ไทยแลนด์นะครับสองพันยี่สิบสองนะครับ
พระสูตร